สันต์วันเกิดนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้
Happy birthday to
สุขสันต์วันเกิดน้องบัวพลอยนะคะ สร้อยเพชรนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ มาร่วม Happy Birthday นะคะกับน้องบัวพลอยด้วยนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับของน้องบ่อพลอยครับผม
ค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะน้องบัวพลอยนะคะ
5 ขวบบริบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าไข้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับน้องบ่อพลอยครับผม
โอ้สุขสันต์วันเกิดนะคะ เอาแล้วนะ ไม่อยู่แล้วนะ
ช้างก็เต้นไปด้วยนะครับโยกไปด้วยครับผม Happy birthday to you อ่ะยาวไปพี่น้อง อาชาทุกเที่ยวครับผมเข้ามาด้านในเลยนะครับ มากินอาหารนะที่จัดเตรียมไว้ให้ครับผมนะครับ
แม่ย่า
มีผลไม้หลากหลายนะครับ เลือกทานกินได้นะครับผม
นี่นะสร้อยเพชรอยู่ใกล้พี่บัวนะ
วันนี้เจ้าของวันเกิดตื่นเต้นนิดๆนะครับ มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะมี
โอ้สุดยอดเลยนะ นี่สร้อยเพชรนะ
แม่ๆนะครับ มาเป็นกำลังใจให้เยอะ เข้ามากินเลยครับช้างทุกเชือกครับผม
สร้อยเพชรอยู่ใกล้กับ บัวบานนะ พี่ชื่นใจนะ แล้วก็น้องนาโนนะ วันนี้มากันเยอะเลยนะ น่ารักมากเลยนะคะ
ให้เจ้ารวยเงินล้นสังบังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้
นี่นะสร้อยเพชรนะกับบัวขาวนะ
โชคดีแล้วบ่มีโชคหายโชคดีแล้วบ่มีโชคหาย
อ๋อสุดยอดเลยนะ
อายุหลายหลา ย
บัว โอ้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
บัวขาวนะ
น้องบ่อพลอย
อันนี้น้องบัวนะ บัวบานนะ ชื่นใจนะ แล้วก็ วันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดน้องบัวพลอยนะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะมีแม่ FC นะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะคะ น้องช้างมากันเยอะเลยนะคะ วันนี้ หลายช่องหลายเชือกเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะกับเจ้างานด้วยนะ เดี๋ยวพวกควันเหงื่อแตกหมดแล้วนะ โอ้ค่ะ
ผู้สาวพากันอ่อน
ลูกสาวน่ารักมากนะ
ผู้สาวพากันอ่อน
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันนะคะ
อ่อนนำกัน
ไปกันนะคะ
ใครๆก็ฮู้เรื่องแขนใหญ่ยาวที่บอกให้ฮู้เรื่องแขนใหญ่ยาว อ้าวแปลให้ฟังบาดนี้ แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรง ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวต่อ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว
นู่นนะอยู่ใกล้บัวขาว
นะครับก็นะครับสุขสันต์นะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับของน้องบ่อพลอยครับผมนะครับก็
สวัสดีค่ะแม่จิ มสวยมากนะคะแม่จิมนะ
นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 19นะครับมิถุนายนครับผมนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ครบ5
ค่ะ
ขวบนะครับน้องบ่อพลอยครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาในชุดสวยงามทีเดียว นะครับชุดเขาเรียกชุดอะไรแบบนี้
คือน้องบัวพลอยก็สวยมากนะแล้วก็แม่ นี่นะแม่จิมก็ยิ่งสวยนะด้วยชุดไทยนะ
สวยงาม ราตรีก็ว่าเนาะ แต่ชุดลิซ่าว่าสวยแล้วตัวนี้สวยกว่าอีกฮะ
น่ารักนะคะ โอ
ชุด้นี้สวยงามกว่าอีกนะฮะโอ้
สวยมากนะ ดูสร้อยเพชรของเราอยู่ตรงนู้นใกล้บัวขาวนะ
โดดเด่นสวยงามมากมายนะฮะน้องบ่อพลอยนะครับวันนี้ก็
อันนั้นก็จะเป็นน้องแอนนะคะ
นะครับ พี่ๆนะแม่ๆพี่ๆนะครับน้องๆก็มาร่วมเป็นเกียรตินะครับกันเยอะแยะมากมายนะครับ
สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ มากันเยอะเลยนะมาร่วมยินดีนะคะสุขสันต์วันเกิดให้กับ
ก็ช้างนะครับที่มา ร่วมนะครับกิจกรรมวันนี้ครับผมก็มีทั้งหมดนะครับ46นะครับรายชื่อที่เขียนมาให้ครับผม
น้องบัวพลอยนะ น่ารักที่สุดเลยนะดูนิ่งๆนะ
ก็จะมีพี่บัวขาวนะครับพี่นิ้งหน่องพี่จุ๊บแจง
สวยนะ น่ารักจริงๆเลยนะ
นะครับพี่ อ่างนำโชคพี่ยอดทองนะพี่สุพจน์น้องรัชตะนะครับพี่บัวบาน
สวยทั้งแม่สวยทั้งลูก พ่อเขาก็หล่อด้วยดูพี่ปาล์มนะคะพี่ปาล์มมาในแนวอินดี้เนาะกับบัวขาวนะคะ
นะครับหญิงอึ่งนาโนนะครับพี่ชื่นใจครับผมน้องคำแพง
หล่อมากนะคะ
นะครับพี่แสนคำนะพี่บุญมีนะครับแล้วก็พี่โมเมจากทองคำทองแท่งนะครับพี่น้ำค้าง
อันนี้บรรยากาศนะมาโอ้โหมาเยอะเลยนะมา
นะครับพี่ไรมอนนะครับแล้วก็แม่สายฟ้าแล้วก็พี่ไอด้านะครับน้องถุงเงินนะครับพี่
ร่วมสุขสันต์วันเกิดให้กับน้องบัวพลอยนะคะเยอะเลยนะ มาโอ้ยนู่นพี่นพเก้าอยู่ตรงนู้นนะ
แสนคูณนะครับน้องน้ำฝนนะครับ
คือว่าเบียดกันใช่ไหมนพเก้าไม่กล้าเข้านะ
คุณแม่ละอองดาวครับผมแล้วก็
เราเป็นช้างตัวผู้ด้วยนะคะ
ใช
เสียน้ำเพชร
่
save ไปก่อน
ก็ปลอดภัยเนาะ
ครับผม พังน้องครีมท่านปู่ทองคำครับพลายแป๊บซี่นะครับน้อง
สร้อยเพชรนะคะ
พลายตะวันนะครับน้องทวีโชค
โน่นนะคะสร้อยเพชรอยู่ตรงนู้นนะคะ
นะครับน้องคำคูณนะครับ
คนท้องมาเจอผู้บ่าวนี่กรี๊ดกราดใหญ่เลยนะ
พังสร้อยเพชรนะครับพังดอกแก้วนะครับน้องงามโชคพลายบัวบานบัวบานลีโอครับผม แล้วก็นะครับพังหญิงนิ่มนะครับพลายอาร์มนะครับพังจันฉายนะครับพลายนพเก้านะคุณยายบัวรอยนะครับพังใบบัวนะแม่หมวยนะก็
ไปแล้วนะคะ
ไปให้น้องได้ทานด้วย
แม่โบเงินนะครับพี่บัวทอง พี่
ทานอย่างมีความ
ออมทองแล้วก็คุณยายวรรณา
ดูเจ้าภาพนะคะดูเจ้าภาพ
คร่าวๆ ครับผม
เจ้าภาพนิ่งมากเนาะ
ยืนกินด้วยหลับด้วย
สวยมากนะ
น้องสุพรรษาน้องวันดีแล้วก็ น้องไงรถถังด้วยนะจ๊ะโอเคเพิ่มมาอีก3ชื่อครับผมขอบคุณครับโอเคครับผมนะครับช่วงนี้ก็ให้น้องช้างของเราครับผม
น่ารักนะ
นะครับ กินอาหารไปอย่างนะครับตามสะดวกตามสบายนะครับให้กินอย่างอร่อยอร่อยก็แล้วกันนะครับโอกาสดีๆนะช่วงนี้นะครับถือว่า
วันนี้นะคะ พี่บัวเข้ามาแล้วนะคะ
เราได้อิ่มนะครับอิ่มแล้วก็แม่ๆนะครับ FC ที่มาสนับสนุนท่านก็เห็นนะครับภาพแบบนี้และท่านมีความสุขมากนะครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับคุณแม่ FC นะครับทุกท่านครับผมพ่อ FC ทุกท่านนะครับช่องนะครับน้องปอพลอยนะครับ
ใช่คุณพ่อ วันนี้
ก็ต้องขอประทานอภัยในการไม่ได้เอ่ยนามต่างๆนะครับเดี๋ยวช่วงหนึ่งก็จะกล่าวขอบคุณช่วงท้ายๆ
คุณพ่อชลิตคุณแม่มนศิชาแล้วก็คุณแม่สมฤดีมานะคะ แล้วก็อีกหลายท่านเลยที่เราไม่รู้จักนะ
นะครับเดี๋ยวขอรายชื่อนะครับอีกช่วงหนึ่งครับผมแล้วก็กล่าวขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะแต่ที่รู้จักก็มีคุณพ่อนะเนี่ย
ทุกท่านทุกคนนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญของเรา
ชุดดำๆใช่หมดเลย คือเป็น FC ของน้องบัวพลอยหมดเลยนะ
นะครับเป็นสะพานบุญให้กับน้องช้างมาช่วยดูแล
คือเสื้อสีดำก็จะเป็น FC น้องบัวพลอยหมดเลยนะคะ
นะครับน้องช้างในช่วงที่วิกฤตนะครับ3ปีที่ผ่านมา โควิดนะครับ น้องช้างลำบาก
เราก็ไม่รู้จัก
เยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เราก็จะรู้จักแค่คุณพ่อชลิตแม่มนทิชา
ก็มี นะครับ คอยดูแล
คุณแม่
นะครับ คอยเป็นสะพานบุญให้ครับผม คอยมอบคะแนนให้แต่ละวันนะฮะ แต่ละเวลาก็กราบขอบพระคุณนะฮะ จากใจนะครับ ชาวช้างหมู่บ้านช้างสุรินทร์ที่นี่นะ ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ กินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีนะฮะ กิจกรรมต่างๆ เยอะเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็ทานบุฟเฟ่ต์ผลไม้กันแล้วนะ โต๊ะจีนนะ น้องบ่อพลอยนะ สายเพชรของเราเอายังไงนะ
เค้กมาแล้ว เค้กมาแล้วจ้า
โอ้ นี่มีเค้กมาแล้วนะ
ไส้ใน ไส้เพชร ไส้พลอย มอบให้กับน้องบ่อพลอยนะครับ วันนี้ครับผม
ตอนนี้ก็ทานโต๊ะจีนกันแล้วนะคะ สายเพชรเราอยู่นู่นนะ